สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานค่ะวันนี้ดูเหมือนว่าสตูดิโอของดิฉันหน้าตาเปลี่ยนไปอีกแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวาระพิเศษของสถานีประกันสังคมจริงๆค่ะดิฉันรังสิมาสรึงคานฤมิตรดำเนินรายการร่วมกับคุณโดมสุวาวันค่ะ
ครับ สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวาระพิเศษอย่างที่คุณรังสีมาพูดไว้จริงๆนะครับเพราะว่าเราจะมาพูดคุยกันถึงนโยบายสามร้อยบาททั่วประเทศนะครับซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเราคงจะไม่พูดถึงนโยบายอย่างเดียวนะครับเราจะพูดถึงผลกระทบที่จะตามมาไม่ว่าของในส่วนของนายจ้างเองรวมถึงของลูกจ้างเองและก็มาตรการต่างๆนะครับที่ภาครัฐจะเข้าไปช่วยเหลือดูแลนะครับซึ่งวันนี้ครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามีระดับผู้บริหารนะครับจากหลายหน่วยงานหลายกรมกองนะครับเข้ามาพูดคุยกันวันนี้คงจะชัดเจนนะครับว่าแนวทางนโยบายสามร้อยบาททั่วประเทศนะครับส่งผลดีและก็อาจจะมีผลกระทบอะไรบ้างและการแก้ไขจะไปทางไหนอย่างไรนะครับเวทีแห่งนี้นะครับเราได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับคุณพเดิมชัยสะสมทรัพย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ท่านครับ
ครับคุณโดมครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนกับเรานะครับท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมคุณจิรศักดิ์สุคนธชาติครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับท่านอธิบดีกรมการจัดหางานคุณประวิตรเที่ยงผลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อีกส่วนหนึ่งนะครับก็มีเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คืออธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานคุณวิษณุปานวรนะครับ ครับขออภัยนะฮะเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ
ผมพูดผิดไปเป็นรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับนะฮะท่านสุดท้ายครับ
ค่ะ
อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานคุณประกรณ์อมรชีวินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับเราคงจะมาพูดคุยกันถึงนโยบายสามร้อยบาททั่วประเทศนะครับที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเราจะคงเปิดโอกาสนะครับให้ทางท่านรัฐมนตรีได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับนโยบายเรื่องนี้ก่อนครับเชิญครับ
ครับเรื่องสามร้อยบาทก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่า เราคงจะประกาศใช้ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วที่ท่านโดมได้พูดเอาไว้นะครับ วันนี้ก็คงมีความชัดเจนแน่นอนเพราะไม่ได้ไม่ต้องมาบอกว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นเราก็ได้ขึ้นแล้วทีนี้ขึ้นต่อไปเนี่ยก็อยู่ที่ว่า
ครับ
เราจะทำให้ผลกระทบ แน่นอนที่ต้องมีนะครับผมต้องยอมรับแต่มีแล้วเราจะแก้ไขอย่างไร
อืม
ก็เดี๋ยวจะเป็นวิธีการที่ ปัญหาถ้าคุณโดมจะจะให้ราย
เราจะลงรายละเอียดกัน
ค่ะ
นะครับ
ละเอียดกันครับ
ครับ เรื่องของนโยบาย สามร้อย บาทเนี่ยหลังจากที่มีข่าวออกไปแล้ว แล้วก็ทางรัฐบาลนะครับ ก็อนุมัติไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราดูการปรับตัวของผู้ประกอบการหลังจากที่ทราบข่าวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆแล้วนะฮะคุณโดมถ้าจะกล่าวกล่าวโดยความเป็นจริงนะครับข้อเท็จจริงเนี่ยหลังจากรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นี่นะครับได้เป็นรัฐบาลเมื่อตอนเลือกตั้งปีที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่รู้ชัดเจนว่าตามนโยบายถ้าว่าเข้ามาแล้วเนี่ยรัฐบาลจะขึ้นค่าแรงเนี่ยสามร้อยบาทจะเป็นค่าแรงสามร้อยบาททั่วประเทศแล้วเราก็ได้ประกาศย้ำอีกทีหลังจากที่เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินหลังจากถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วก็มาถวายสัตย์เสร็จแล้วเราก็มาประกาศในการระเบียบวิธีบริหารราชการแผ่นดินต่อสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ค่ะ
อย่างชัดเจนว่าเราจะขึ้นค่าแรงสามร้อยบาททันทีในหนึ่งปีนะครับ
ครับ
อืม
ทำไมถึงทำไมต้องหนึ่งปีก็เพราะครั้งนี้รัฐบาลขึ้นเนี่ยก็ต้องมองเห็นว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมาบ้างแล้วนะ
ครับ
โดยการมีการตอบแทนในการที่จะคืนภาษีให้แก่ผู้ประกอบการเนี่ยนิติบุคคลก็ที่รู้ว่าเราเคยเก็บ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในภาษี
ครับ
เราก็จะลดภาษีให้เป็นสองขั้นตอน
ครับ
คือปีแรกก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มกรานะครับเพราะเป็นปฏิทินปฏิทินเวลาของการรอบเสียภาษีนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วอีก สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
รัฐบาลก็จะลดภาษีมวลรวมคือ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นคือมาตรการอันใหญ่นะครับส่วนรายย่อยๆที่ตามมาตั้งแต่ต้นมกราคม
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยทางกระทรวงแรงงานซึ่งมีเป็นตัวเจ้าภาพหลักก็ได้ในเรื่องนี้ก็มีการพูดคุยถึงการช่วยเหลือถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในหนึ่งเมษาเท่าที่รู้กันเนี่ยหนึ่งเมษาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเราขึ้นไปถึง
ครับ
สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ อันนั้นหมายถึงว่า
ของทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ในในเบื้องในเบื้องแรก
มีการปรับไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
ได้ปรับไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
เมื่อผลกระทบตรงนั้นเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆเราจะขึ้นหนึ่งมกราซะด้วยห้าห้าห้า
อืม
อืม
แต่เนื่องจากเกิดผลกระทบของน้ำท่วม
ครับ
อืม
นะครับที่มาอย่างรุนแรงบ้านเราซึ่งเป็นภาวะซึ่งเห็นใจว่าอันนั้นเป็นผลกระทบจริง
ครับ
ค่ะ
ๆเป็นรูปธรรมจริงๆคณะผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยก็ขอร้องให้รัฐบาลหรือท่านนายกเสนอมาในคอรอมอว่าขอเลื่อนจากหนึ่งมกราไปเป็นหนึ่งเมษายน
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจะได้มีเวลาที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมด้วยเพราะหยุดการประกอบการไปมันจะได้มีโอกาสที่จะศึกษาว่าอะไรที่ตัวเองบกพร่องไปก็ขอเลื่อนมาหนึ่งเมษา
ครับ อืม ครับ
เพราะนั้นเราก็อนุญาตให้เป็นหนึ่งเมษาก็ยอมรับว่านั่นเป็นข้อคิดเห็นที่ถูกต้องที่สุดเพราะว่าถ้าเราเห็นแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นปัญหาที่แท้จริงเราก็จะรัฐบาลก็จะแก้ไขให้
ค่ะ
ครับ
และในช่วงเดือนเมษา ทางผู้ประกอบการทั้งหมดก็ได้ร้องขอว่าจะมีผลกระทบมา
อืม
ก็ได้เสนอมาตรการทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ดมาตรการด้วยกัน
ครับ
อืม
แล้วเราก็ให้ใช้ไปสิบเอ็ดมาตรการ
ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆก็อันหนึ่ง กระทรวงแรงงานนะครับ ได้ลดค่านำส่ง เงินประกันสังคมนะครับท่านเลขาก็ต้องขาดรายได้จาก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในมวลรวมอันในหกเดือนแรก
ค่ะ
ทั้งๆที่เราเลื่อนนะฮะใช่ไหมเราเลื่อนมาหนึ่งเมษายนแต่เราก็ให้ส่งตั้งแต่มกรา
ครับ อืม
นะให้ผลประโยชน์ที่แล้วให้ก็ให้มาเลยว่าลดให้ พอหนึ่งเมษาแล้วก็ประกาศว่าเราจะคิด สี่เปอร์เซ็นต์ ถึงสิ้นปีนี้
อืม
นะนั่นก็คือหนึ่งมาตรการที่ชัดเจนว่าที่เห็นเป็นรูปธรรมว่าทางประกันสังคมก็ให้ตัวนี้ไป
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีการให้วงเงิน นะฮะตัดวงเงินมาของประกันสังคมมา หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ค่ะ
อืม
ให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รวมไปถึง L ด้วย
ครับ
รู้สึก L ขนาดใหญ่จะได้ล้านได้สิบล้านใช่ไหมฮะ
อืม
ไอ้ร้อยล้านดิ ร้อยล้านไม่ใช่เหรอแล้วไอ้ไอ้แปด พันล้านดิเพราะเราให้มาหมื่นล้านต้องพันล้านอีก
ค่ะ
เก้าพัน ล้านนั่นเป็นของขนาดย่อยใช่ไหม เอส เอ็ม อี เพื่อว่าเราขึ้นค่าแรงแล้วเกิดผลกระทบขาดสภาพคล่องมั่ง
ครับ อืม
อืม
ขาดอะไรมั่งตรงนี้ก็ให้มา มีมาตรการเราออกไปที่จะช่วยเหลือนะครับตรง
ค่ะ
ครับ
นี้ก็ได้ดำเนินการไป แล้วถ้าเกิดค่าแรงที่ต่างกันจากเดิมแล้วขึ้นไป ถ้าเกิดต้องการจะให้พัฒนาฝีมือแรงงานขึ้นมา
อืม
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็จะไปเทรนให้
อืม
ครับ
ไปเป็นพี่เลี้ยงให้
อืม
และเงินที่เป็นค่าเทรนค่าอะไรเนี่ยเอาไปลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่สองเท่า อีกสองเท่าตัวนะครับอย่างนี้
อืม
ค่ะ
เป็นต้นในสิบเอ็ดมาตรการกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีส่วนช่วยนะครับหลายๆกระทรวงว่า
ครับ
ถ้าหากว่าค่าแรงขึ้นเกิดผลกระทบ เกิดอยากจะเปลี่ยนเป็นเครื่องจักร ก็ขายเครื่องจักรเดิมซะ
อืม ครับ
ภาษีไม่คิดเลย
อืม
นะเครื่องจักรใหม่มาก็คิด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
มีเดียวไม่ต้องมาหักทีละหักทีละย่อยๆย่อยๆนั้นวันนี้ก็เห็นได้ว่าที่ผมพูดมาเนี่ยก็มีหลายมาตรการในสิบเอ็ดมาตรการพวก
ค่ะ
ครับ
นี้ที่เข้ามาบูรณาการเพื่อช่วยเหลือ พอมาขึ้นในระลอกที่สองในวันที่หนึ่งเนี่ย
อืม
ทางผู้ประกอบการเพิ่มขอเพิ่มขึ้นมาเป็นยี่สิบเจ็ดอีกสิบหกมาตรการ
ครับ
ผ่านครม.รวมทั้งหมดก็เป็นยี่สิบเจ็ดมาตรการด้วยกันแต่
อืม
ค่ะ
รู้สึกตอนนี้มี มีอันหนึ่งนะครับที่กกกกรถอนออกไปเองอันหนึ่ง
ครับ
ก็เหลือประมาณสิบห้า สิบห้ามาตรการที่จะช่วยหลังจากหนึ่งมกราคม
อืม
อืม
ห้าสิบหก
ครับ
ขณะนี้ไอ้สิบหกมาตรการใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา
อืม
สิบเอ็ดนั้นท่านรองนายก กับครม.ก็ยื่นให้ไปอีกหนึ่งปี
ครับ
ค่ะ
ที่ช่วยเหลือมา แล้วอีกสิบห้าที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็มีการประชุมไปสองครั้งแล้ว
อืม
นะฮะที่กระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพคือท่านกิติรัตน์
ครับ
ณ ระนองและท่านรัฐมนตรีท่านเป็นประธาน เราก็มีประชุมร่วมทุกฝ่ายว่าให้ตั้งคณะกรรมการ ของทั้งสองสามฝ่ายรัฐบาล แล้วบวกกับก เขาเรียกกกรใช่ไหมคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือทุกสภาที่ต้องการเนี่ยอ
ครับ
ค่ะ
อืม
ย่างน้อยไม่ต่ำกว่าห้าคนจะด้วยซ้ำไปท่าน
ครับ
ท่านรองนายกอยากให้มีจำนวนมากกว่านั้นจะด้วยห้าคนเป็นอย่างต่ำเพื่อมามีการศึกษากลไกว่ามาตรการอาจจะขาดตกบกพร่อง
อืม
อาจจะไม่ตรงกับ กลุ่ม ของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพราะธุรกิจ
ครับ
เอส เอ็ม อี นั้นมีทั้งหมดรู้สึกห้าสิบห้ากลุ่มด้วยกัน
อืม
ครับ
อาจจะถ้ามาตรการตรงนี้อาจจะช่วยกลุ่มไหนขาดตกบกพร่องเราก็จะศึกษาเพราะเราเริ่มศึกษามาสองอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะฮะมีการประชุมที่กระทรวงการคลังสองครั้งปลัดของผมนี่ก็ได้ศึกษาข้อมูลที่จะไปวันที่ สิบสี่ อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อเอาสรุปข้อมูลจากวันนี้เนี่ยกระทรวงแรงงานก็ไม่ได้หยุดนิ่งเฉย
ครับ
กระทรวงแรงงานเนี่ยโดยผมสั่งไปเมื่อเดือนที่แล้ว คือเรามีสำนักงานทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
อืม
มีห้าเสือ
ครับ
มีเหมือนอย่างเงี้ยที่นั่งอย่างเงี้ยมีกรมจัดหางานมีประกันสังคมมีกรมจัดหางานมีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรมพัฒนา
ค่ะ
วันนี้วันเสาร์เป็นวันหยุดผมก็เชิญให้ไปทำการบ้านทุกจังหวัด
ค่ะ
ครับ
มาว่าพวกคุณต้องรู้ดีนะเพราะ
อืม
อืม
จังหวัดคุณมี เอส เอ็ม อี มีบริษัทมีอะไรมีจำนวนคนเท่าไหร่ประกอบธุรกิจอะไร
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะตัวเลขต่างๆเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดวันนี้ก็เอามา พร้อมกันนะที่ข้างล่างชั้นห้าพร้อมกันนั้นผมได้เชิญ
อืม
ท่านดรสมสจีนะครับซึ่งแบบวิจัยเรื่องสามร้อยบาท
ครับ
นะของแบงก์ชาตินะซึ่งผมไปอ่านบทวิเคราะห์บทอะไรของท่านแล้วเนี่ยก็มาเป็นผู้บรรยายเพื่อให้ผู้บริหารของผมทุกคนเนี่ย
อืม
ได้เข้าใจถึงกลการให้กลไกต่างๆในมาตรการที่จะช่วยเหลือเพิ่มเติมขึ้น
ครับ
เพื่อเป็นแนวทางว่าอย่างน้อยพวกเราเตรียมพร้อมนะถ้าเกิดข้อวิจัยอันนี้ของดรเนี่ยซึ่งมี
อืม
มี simulation ต่างๆสองสามประเด็นเนี่ยที่เรารู้เรียนรู้ปุ๊บว่าเราจะทำปรับตัวกันยังไงระหว่างนายจ้างรัฐบาลกับลูกจ้างท่านก็ยินดีที่จะมาร่วมมือกับเราด้วยอีกทางหนึ่ง
ครับ ครับ
นะอันนี้จะเห็นได้ว่า ความตั้งใจดีของรัฐบาลหรือของพวกผมเนี่ยผมไม่ปฏิเสธหรอกครับว่าถ้าขึ้นค่าแรงเนี่ย เราอาจจะสร้างผลกระทบโดยเฉพาะพวกนายจ้าง
ครับ
แต่เราก็ยินดีที่จะพร้อมที่จะรับฟังว่าปัญหาเนี่ยที่ให้ไปเนี่ยบางครั้งเรา